จะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ หมูทอดน้ำปลา ไอนะคะไอ มีปลาร้าสับด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ไข่ไปด้วยหมักใส่ไข่ไปสักฟองนึงนะอร่อยแล้วก็ใส่น้ำปลา อย่างนี้เลยค่ะทุกคน ชิมอะไรดีทุกคน ปลาร้าเนี่ยนะเนาะ พริกไทย หมูทอดน้ำปลา ไอนะคะไอ มีปลาร้าสับด้วยนะคะ สามชั้นทอดน้ำปลานี่แม่เมรีจะหมัก ไข่แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะทุกคน ชิมอะไรดีทุกคน ปลาร้าเนี่ยนะเนาะ เป็น ไข้เจ็บคอทุกคนแล้วก็ไอไม่หายนะ แต่วันนี้ดูตัวเองทำกับข้าวสิคะ พริกไทย ตราบใดที่คนเรา เติมพลังให้ตัวเองนะทุกคน คุณต้องมากินอาหารตัวเองสิหมูทอดน้ำปลา ไอนะคะไอ มีปลาร้าสับด้วยนะคะ เป็น ไข้เจ็บคอทุกคนแล้วก็ไอไม่หายนะ แต่วันนี้ดูตัวเองทำกับข้าวสิคะ ถึงจะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ นี่ หน่อไม้ต้ม อย่าลืมใส่ไข่ไปด้วยหมักใส่ไข่ไปสักฟองนึงนะอร่อยแล้วก็ใส่น้ำปลา อย่างนี้เลยค่ะทุกคน ใส่ผงนัวไปหน่อยหนึ่ง หมักไว้สัก 10-20 นาทีนิ่มอร่อยใช่ไหม ตราบใดที่คนเรา เติมพลังให้ตัวเองนะทุกคน ถึงจะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ ทานข้าว แล้วก็จะทานขนมตามอีกนะ นี่ หน่อไม้ต้ม ที่สำคัญคือเจ็บคอ ตราบใดที่คนเรา เติมพลังให้ตัวเองนะทุกคน นี่ หน่อไม้ต้ม กินกับยายได้ไงล่ะ ยาวละขอโทษนะคะทุกคนบ๊ายบาย จะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ หมูทอดน้ำปลา ไอนะคะเนี่ยไอ มีปลาร้าสับด้วยนะคะ กินกับยายได้ไงล่ะ ยาวละขอโทษนะคะทุกคนบ๊ายบาย ตราบใดที่คนเรา เติมพลังให้ตัวเองนะทุกคน กินไม่ได้ลูก ให้ยายกินก่อน กินไม่ได้ลูก ให้ยายกินก่อน คุณต้องไปกินอาหารตัวเองสิ ตราบใดที่คนเรา เติมพลังให้ตัวเองนะทุกคน ทานข้าว แล้วก็จะทานขนมตามอีกนะ อย่าลืมใส่ไข่ไปด้วยหมักใส่ไข่ไปสักฟองนึงนะอร่อยแล้วก็ใส่น้ำปลา อย่างนี้เลยค่ะทุกคน คุณต้องไปกินอาหารตัวเองสิ เป็น ไข้เจ็บคอทุกคนแล้วก็ไอไม่หายนะ แต่วันนี้ดูตัวเองทำกับข้าวสิคะ ตื่นขึ้นมา ก็มีอาการว่าตัวเองหิวข้าวทุกคน เมื่อคืนกินยาแล้วก็หลับ ตามด้วยนี่ค่ะหน่อไม้ต้ม มาจ้ะทุกคน ทานข้าวด้วยกัน ตื่นขึ้นมา ก็มีอาการว่าตัวเองหิวข้าวทุกคน เมื่อคืนกินยาแล้วก็หลับ สามชั้นทอดน้ำปลานี่แม่เมรีจะหมัก ไข่แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะทุกคนถึงจะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ เป็น ไข้เจ็บคอทุกคนแล้วก็ไอไม่หายนะ แต่วันนี้ดูตัวเองทำกับข้าวสิคะ เป็น ไข้เจ็บคอทุกคนแล้วก็ไอไม่หายนะ แต่วันนี้ดูตัวเองทำกับข้าวสิคะ ที่สำคัญคือเจ็บของจะเป็นอะไรก็ยัง มีแรงสู้นะคะ พริกไทย ที่สำคัญคือเจ็บคอ